สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์นีโอนะฮะ จาก แอดมินเพจ Corona SDK Thailand com นะฮะ ก็ตามตามที่สัญญากันไว้นะฮะ ก็จะมี ตัวอย่างหนึ่งที่ที่ผมโชว์ให้ดูที่เป็นคลิปนะครับ ก็คือการให้ Corona SDK เนี่ยทำการเรียกว่า speech speech reader นะครับ ก็คืออ่านข้อความนะฮะที่เราใส่เข้าไปในในในตัวแอปพลิเคชัน หรือหรือโหลดมาจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ ที่เป็นเป็น text นะฮะ แล้วก็ให้ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยอ่านออกเสียงนะครับเป็นภาษาไทยนะครับ ซึ่ง Corona SDK เนี่ย คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมโปรโมทให้ฟรีๆนะครับ ไม่ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไร แล้วก็เป็นมีมีมี source code ตัวอย่างให้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ถ้าเกิดใช้ ภาษาอื่นในการเขียนนะครับ ก็อาจจะยาวกว่านี้นะครับ ผมไม่แน่ใจต้องทำยังไงบ้าง เอาเป็นว่าเรามาดูวิธีการของ Corona SDK กันละกันนะครับ ก็คือ โปรเจกต์เนี้ย Corona SDK เนี่ยนะครับ ที่ฟังก์ชันในการอ่านออกเสียงเนี่ยนะฮะ ที่ใช้ในทั้ง iOS แล้วก็ Android เนี่ย เราจะต้อง ไปสมัครใช้ปลั๊กอินนะครับก่อนนะครับอย่างที่จริงเราต้องเราก็เข้าไปที่นะครับตัวนี้เลย store dot corona labs dot com นะฮะ จากนั้นก็ sign in ก่อนนะฮะ Corona เนี่ยโหลดได้ฟรีแล้วก็ใช้งานได้เลยนะฮะ แต่ก็คุณต้องสมัครแล้วก็ sign in เขานิดนึง เมื่อก่อนเก็บตังค์ครับ ตอนนี้ไม่เก็บแล้ว ก็หลังจากที่เราได้ sign in นะครับ เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะเข้าไปคลิกเพื่อที่จะ ซื้อปลั๊กอินนะฮะ ซึ่งเป็นปลั๊กอินฟรีนะฮะ แต่ต้องกดซื้อนิดนึงแค่นั้นเอง ซึ่งปลั๊กอินที่ใช้ฟรีมีเยอะแยะมากมายนะฮะ ของของที่อยู่ใน Store ของ Corona Lab เนี่ย หนึ่งในนั้นก็คือที่ผมเคยอยู่ในคอร์สใช้ในคอร์สก็จะเป็นพวก push notification นะครับของพวก One Signal หรือว่าพวก scan คิว อาร์ code นะครับ ก็เราก็กดเข้าไปหานะครับ คือ Corona Plugin เนี่ย ตัวตัวอ่านออกเสียงเนี่ย จะเป็นปลั๊กอินที่ ใช้ฟรีนะฮะ ก็มีคนใจดีนะฮะเขียนขึ้นมา ซึ่งผมก็เอามาลองทดสอบใช้ดูแล้วบอกว่า โอ้โห ก็โอเคเลยใช้ได้เลยนะฮะ เราออกเสียงก็ปกติ เหมือนเหมือน Siri นะครับ เวลาออกอ่านออกเสียง จริงๆ ปลั๊กอินมีเยอะเห็นไหมครับ มี One Signal มี OpenSSL มี Facebook แล้วก็เนี่ยมีมีมีเปิด เปิดเปิดหนังสือนะฮะ เหมือนเหมือนพลิกหน้านะครับ Page Curl ก็มี นะ แล้วก็ อยู่แถวๆนี้นะครับนี่ครับ คิว อาร์ Scanner ที่ผมเคยโชว์ให้ดูไปนะครับ แล้วก็นี่ Text to Speech นะครับ ก็คือ ของของค่ายเอ่อ Spiral Code Studio นะฮะอาจจะ donate ให้เขานิดนึงก็ได้นะครับ เวลาเราใช้งานเรียบร้อยแล้ว ก็นะฮะแค่กดซื้อนะฮะปุ๊บมันก็จะ activate คือต้องมากดซื้อข้างในก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะ compile หรือ build ไม่ผ่าน ต่อมานะฮะเข้ามาดูในโค้ดโค้ดโค้ดของ scene หนึ่งที่ที่เป็นตัวอย่างให้ไปเนี่ย อันที่จริงมีโค้ดที่ไม่เกี่ยวข้องอยู่เยอะเลยนะฮะ <laughs> เพราะว่าเอ่อตอนนี้อันนี้เป็นตัวอย่างของการทำทำรูปอวตารนะครับ พอดีโปรเจกต์ผมได้จะต้องไปทำ ให้เว็บไซต์นะครับ Daily Gizmo นะฮะเพื่อที่จะเอา บล็อกนะครับมา แสดงผลบนแอปพลิเคชันนะครับก็คือเป็นแอปพลิเคชัน News นั่นเอง แล้วก็อยากจะใส่ฟังก์ชันที่ที่สามารถอ่านบล็อกนะครับให้ฟังได้เลย ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราสั่งให้ iOS เนี่ยอ่านเนี่ยมันก็จะแบบไปอ่านเนี่ยตรงเนี้ยอ่านอ่านอ่านข้อความที่มันมันไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ไม่อยากจะให้อ่านนะนะฮะมาเต็มไปหมดเลยอ่านโฆษณาโฆษณาอะไรมันก็อ่านมา ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเราเราสั่งให้อ่านเฉพาะ text ที่เราเราต้องการนะฮะก็คือหัวข้อนั่นเอง มันก็จะได้มาเป็นอย่างที่ ผมได้โชว์ไปแล้วนะครับ นี่ผมก็ลองเอาข่าวตรงนี้มาใช้งานนะครับ มาเป็นตัวอย่างให้ดู ก็ก่อนอื่นนะฮะ ส่วนอื่นผมจะไม่พูดถึงนะ อนุมานเอาว่าทุกท่านเนี่ยได้เรียน basic กันไปหมดแล้วนะฮะ อันนี้เป็น Composer Scene ที่ หนึ่ง คือเปิดขึ้นมาปุ๊บ ก็จะโหลดอวตารในในอะไรนะ ในในใน scene show นะครับ create my screen ตรงนี้ เสร็จแล้วก็มาเรียกฟังก์ชัน create my screen นะครับ แล้วก็จุดสำคัญก็มีเริ่มตั้งแต่แบบว่าโอเค สร้าง background เป็นสีเทาๆอย่างเงี้ย ไม่ได้สวยอะไรนะครับ เอาโค้ดน้อยๆไว้ก่อน สอง ก็คือสร้างอวตารนะครับ เนี่ยฟังก์ชันข้างบนเนี่ย มันหดไว้อะนะ ก็ ไปเปิดแล้วทำความเข้าใจเอาก็ได้นะฮะจริงๆ อันนี้มีสอนอยู่ในคอร์สอยู่แล้วนะครับ ก็แถมโค้ดไปเผื่ออยากใช้นะครับ ก็นะฮะโหลดอวตารเข้าไป จุดจุดสำคัญอยู่ตรงเอ่อตรงนี้ครับ text ที่เราต้องการที่จะใช้ มีแค่นี้เอง อ่าเดี๋ยวตอนแรกเราต้องสั่ง เราต้องเปิด set อ่า build setting ก่อนนะครับ ลืมไปโทษที แล้วเราก็ มาสั่งให้ plug in นะครับโหลด plug in text to speech ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เลย เนาะ ใส่เข้าไปบรรทัดหนึ่ง ส่วนบรรทัดนี้มันเป็นของไอ้นี่นะ มันเป็นของพวก push notification ผมโหลด plugin text to speech เข้าไปที่ build setting นะครับ มีแค่นี้ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะเเรียก scene นะครับ แล้วก็นิยามคำว่า local text to speech เท่ากับ require plugin text to speech มีแค่นี้นะครับ โหลด สอง จุดนะฮะ จุดแรกก็คือ build setting แล้วก็ใน scene นั้นๆ เราก็โหลดตัวตัว require text to speech เข้ามา หลังจากนั้นนะฮะ อันนี้เป็นเป็นโค้ดที่ไม่เกี่ยวนะครับ หลังจากนั้นนะฮะเราก็ assign text เข้าไปนะครับ ภาษาไทยนี่แหละ copy วางไป ถ้าเรา text เรามีหลายบรรทัดให้มีเนี่ย ตัวอักษรปิดเป็นเอ่อเอ่ออะไรนะ square นะครับตัวเปิด สอง อัน แล้วก็ตัวปิด สอง อัน อย่างนี้เราจะใช้แบบหลายบรรทัดได้ แต่ถ้าเกิดเป็นเป็นเอ่อฟันหนูอะนะฮะ double quote เนี่ย มันจะเว้นบรรทัดไม่ได้นะครับ ถ้าในความเป็นจริงก็คือ text เนี่ยเราต้องโหลดมาจากตัว WordPress หรือโหลดมาจากอินเทอร์เน็ตก็ว่ากันไปนะครับ เอา text มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเขียนอะไรก็ได้หรือไปลองเอาข่าวมาใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็นี่เลย setting ของมันนะครับ text to speech dot speak นะครับ แล้วก็เอา text นะครับ ก็คือตัวแปรตัวนี้ตัวแปร text ใส่เข้าไป แล้วก็นี่คือ option ของเขาก็คือหนึ่งก็คือ language มันได้หลายภาษานะฮะ th dot th ขีด th ใหญ่นี่ก็คือภาษาไทย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ en นะครับ pitch นี่ก็คือ pitch pitch นี่มีค่าตั้งแต่เอ่อหนึ่งถึงสองนะครับหนึ่งก็คือ speed เสียงเสียงปกตินะครับ ถ้า หนึ่งจุดสอง คือเสียงแหลมขึ้นมานิดนึง ถ้า ศูนย์จุดเก้า หรือต่ำลงไปก็จะเป็นเสียงแบบยันยานหรือเสียงทุ้มๆหน่อยนะฮะ rate ก็คือความเร็วนะครับ ถ้าอ่านเร็วก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด ถ้าอ่านปกติคือ หนึ่ง อ่านเร็วได้สุดสุดๆเลยก็คือเอ่อสองมั้งฮะ volume นะก็คือความดังนะครับ แล้วก็จบแล้วนะฮะจบแล้วจบแล้ว มีแค่นี้ คือพอดีผมยังไม่ได้ทำปุ่มอะไรแบบกดแล้วค่อยพูดอะไรเงี้ยงั้นเปิดมาปุ๊บ เราจะเห็นเลยว่าเขาเอ่อทำการ อันนี้เขาอ่านให้เราฟังทันทีเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นมีแค่นี้เวลา test นะครับ แล้วเราก็ทำการสั่ง build นะครับ ได้เลย ทีนี้เนื่องจากมัน plugin ตัวนี้มันไม่สามารถที่จะ test บน simulator ได้นะ ฉะนั้นเวลาเราเรา run ปุ๊บขึ้นมาเนี่ย เราจะไม่สามารถเเราจะไม่สามารถได้ยินได้ฟังได้ น่าจะเห็นว่าเขาจะบอกว่านี่นะฮะ project นะ text to speech library not available on this platform นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไป test กันบนตัว ตัวไอตัวตัวแอปพลิเคชัน นะครับ ก็มีเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวลองไปดูบนแอปพลิเคชันกัน อ่าลองมาดูที่ตัวแอปพลิเคชันกันนะครับ แล้วก็บิวลงไปนะครับ แล้วก็ลองกดฟังดู
งาน Special Event หรืองานเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ปีนี้ ย้ายสถานที่มาจัดที่ Yerba Buena Center for the Art Theater ในซานฟรานซิสโกเพื่อให้รองรับคนเข้างานที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ ที่นี่สามารถรองรับคนได้ถึง เจ็ดพัน ที่นั่ง เพียงพอสำหรับนักข่าวจากทั่วโลก อากาศปีนี้ถือว่าสดใส มีคนมารอคิวกันเพียบ แต่ประตูเปิดเลทไปครึ่งชั่วโมง พอประตูเปิดสื่อต่างๆ
โอเคนั่นก็เป็น speech reader นะครับ ก็คือเป็นเป็น plugin text to speech ของของตัว Corona SDK นะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยมีใช้โค้ดแค่นี้นะฮะจากจากจุดนี้ถึงจุดนี้เท่านั้นเอง เราก็จะสามารถสั่งนะครับให้ให้ Corona SDK หรือให้ แอปพลิเคชันของเราเนี่ยสามารถที่จะพูดนะครับ อ่านตัวหนังสือทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะฮะจริงๆภาษาอื่นก็ได้นะภาษารัสเซียอะไรก็ได้นะครับญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรได้หมดก็แล้วแต่เราจะ config นะครับลองดูได้นะครับลองดูได้ถ้าได้ผลยังไงแล้วก็ลองเอามาแชร์ให้ดูหน่อยละกันนะครับก็คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะฮะขอให้ทดลองดูนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ